ว้าวไซต์งานของคุณหญิงแม่โมเสร็จไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ไหนๆวันนี้โมก็ผ่านมาแถวนี้แล้ว แอบแวะเข้าไปดูซะหน่อยดีกว่า
มาทำอะไรตรงนี้นะเจ้าโม
เย้ลุงพี่อยู่ดีๆโผล่มาที่ไซต์งานคุณหญิงแม่โมได้ยังไงล่ะเนี่ย
นั่นนะลุงพีต้องถามเองมากกว่าแถมเข้ามาในไซต์งานยังไม่ใส่หมวกนิรภัยอีกต่างหาก
เกร็ดความรู้กับลุงพีตอน สีของหมวกนิรภัยมีความหมายอย่างไร
เจ้าโม ถ้าจะเข้ามาดูไซต์งานแล้วก็ไปหยิบหมวกนิรภัยมาใส่ก่อนเลยไป
จะให้ไปหยิบมาใส่มันก็ได้อยู่หรอกนะลุงพี่ แต่โมเห็นมันมีอยู่ตั้งหลายสี สีไหนก็น่าใส่ไปหมด โมก็เลยเลือกไม่ถูกอะสิ
โอ้ยเจ้าโม มันเลือกใส่กันมั่วๆแบบนั้นได้ที่ไหนเล่าหมวกนิรภัยหรือหมวก safety นะนอกจากจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลสำหรับสวมใส่ศีรษะเพื่อช่วยปกป้องศีรษะเราจากการกระแทกหรือป้องกันวัตถุที่ตกจากที่สูงแล้วสีของหมวกนิรภัยน่ะยังมีความหมายเพื่อบ่งบอกถึงหน้าที่ในไซต์งานก่อสร้างอีกด้วยเช่นหมวกนิรภัยสีขาวสำหรับหัวหน้างานผู้บริหารวิศวกรผู้คุมงานสถาปนิกและหัวหน้าคนงานสีน้ำเงินสำหรับช่างไฟฟ้าช่างไม้และเจ้าหน้าที่เทคนิคอื่นๆสีแดงสำหรับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสีเขียวสำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสีเทาสำหรับผู้เยี่ยมชมไซต์งานสีเหลืองสำหรับคนงานก่อสร้าง รู้แล้วใช่ไหมล่ะเจ้าโมว่าสีของหมวกนิรภัยน่ะมันมีความหมาย
เป็นไงล่ะลุงพี่โมเลือกไม่ถูกก็เลยใส่มันซะทุกสีเลย เท่ไปเลยใช่ไหมล่ะ